นี่ไงสวนสุราถึงละ เข้าไปแวะดูก่อน ว้าว ดูดิว่าจะได้อะไรบ้าง ผมชอบดื่มไวน์นะ โอ้โห เดี๋ยวดูราคาดิ เอาไหม ก็ประมาณนั้นนะ ดูข้างล่าง ใครชอบดื่มไวน์ ทักผมมานะ ทักมาเลย คอมเมนต์มาเลยนะครับ ว่าดื่มไวน์ อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดู อีกโซนหนึ่งนะ เนี่ยข้างบนก็มีนะ เห็นไหม ว้าวดูสิ เนี่ย โอ้ น่ารับประทานนะ ต้นทุนประมาณ 1,000 อ่ะภายใน 1,000 ก็สามารถซื้อได้1 ขวดนะ เราเลือกได้1 ขวดนะ หรือประมาณ500ก็ได้ภายใน500เนี่ยเห็นไหม แล้วก็เลือกประมาณได้ตามนี้นะครับ ดูดิ <laughs> ว้าวอันนี้เป็นคอมเบครับ คอมเบของเกาหลีญี่ปุ่น นะ ประมาณนี้อันนี้ของสปายครับ ผมก็ชอบแบบสปายเหมือนกันสปายไวท์คัลเลอร์ เห็นไหมครับ ว้าวนี่ผมชอบสีนี้มากที่สุดครับสีบลูเลย 3 สีแล้ว เมื่อก่อน30 32นะกลายเป็น34แล้ว ก็ว่ากันไปนะตามยุคตามสมัย ก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยอันนี้ก็เป็น ที่ส่วนผสมของ นี่ยังว่านะครับ ข้างบนคอมเบ นี่ ประมาณนี้ ส่วนนู้นก็มีนะครับ จะเลือกเอาไหนดีนะ เนี่ยครับเขาติดป้ายประกาศอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตย้อนกลับไป ดู สุราแบบพื้นเมืองนะครับนี่ มานี้ สุราแบบพื้นเมือง ก็ประมาณนี้นะครับ ผมขออนุญาตถ่ายแนวตั้งดีกว่านะครับแนวตั้งก็จะเห็นได้กระชับมุมดีนะครับ อันนี้เป็นอะไรวะหงทองนะครับ หงทองก็ประมาณนี้นะครับ200 กว่า เจ้าไหนดีวะหงทอง หงทอง Midnight Max Guarana 300นะ ไม่รู้จะเอาไหน โอเคไป อันนี้เป็นแบบเพียวๆนะครับ โอ้โหนี่อะไร700 Smirnoff Smirnoff ครับ whiskey ยังหาไม่เจอนะ whiskey ไม่มีเนาะพี่เนาะ whiskey ไม่มีเนาะ
whiskey นะครับ
ไม่เห็น whiskey เนาะ ไม่มี whiskey นะ อันนี้เป็น ยี่ห้อของผู้ผลิตอ่ะเป็นผู้เจ้าของ แจ็ค เดเนียล ประมาณนั้น แจ็คเดเนียล นะ ชื่อโด่งดังนะ โอเคครับ ประมาณนั้นแหละ whiskey หาไม่เจอนะ <laughs> โอเคแต่มาโซนขวานี่ก็เป็น ไวน์นะครับพวกไวน์นั่นเลยนะครับประมาณนี้ นะ โอเคไว้สักวันหมายตาไว้ก่อน300ก็เป็น400นะดูดิ <laughs> โอเค400ไวน์เป็นไวน์ เพื่อนๆที่พี่น้องๆที่คอไวน์นะครับก็ ผมก็อนุญาต บันทึกให้ดูนะเนี่ยไวน์ ก็ประมาณนี้นะครับ
ป้าหาเหล้าแกนไม่เจอ
ไวน์แดงไวน์ขาวไวน์ อื่นมากมาย อันนี้อะไร เฮนเนซี่อะไร เฮนเนซี่นะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับโอ้โห อ่ะโอเค ยังไงก็เพื่อนๆก็อยาก ดื่มอะไรก็คอมเมนต์บอกกันนะอันนี้อะไร Galaxy นะครับ โอ้โห Galaxy แบรนด์285นะ อันนี้2โอ้โห 9โอเคนะ ก็ประมาณ ไม่ถึง300นะครับ แต่นี่นะครับ ผมก็อยากจะดื่มนี่เหมือนกันลองดื่มนี่เหมือนกันนะครับ นี่แหละ อันนี้คือเป้าหมายของผมนะครับ ที่จะดื่มเนี่ย คือดองด้วยไม้โอ๊กนะครับ เนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับเนี่ยการนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปหาซื้ออย่างอื่นดีกว่านะครับ โอเค เรามาพาเพื่อนๆพี่น้องๆมาชมอันนี้แล้วนะครับ มีโซนสปายนะครับ โอเค ไปเลย โอเคครับ